ที่ต่างจังหวัด ทุกจังหวัดกปปส.จังหวัด ก็จะร่วมกับองค์กร ภาคเอกชนแพทย์พยาบาลหอการค้าสภาอุตสาหกรรมเกษตรกร ลุกฮือขึ้นปิดสถานที่ราชการทุกแห่งในจังหวัดนั้นๆคู่ขนานกับพวกเราที่ทำที่กรุงเทพ มีเรื่องที่จะต้อง เรียนให้ทราบผ่านเวทีนี้ก็คือว่า พี่น้อง ศิลปินดารานักร้องนักแสดง ที่มีใจอยู่ร่วมกับมวลมหาประชาชน และ มุ่งมั่นที่จะเห็นการปฏิรูปประเทศไทย ท่านโปรดติดต่อ ดร.เสรีวงษ์มณฑาเรียนไปถึงบรรดาสื่อมวลชนทั้งหลาย อย่าได้ด่วนวิพากษ์วิจารณ์ ว่ากปปส.คุกคามสื่อ ผมเรียนสิครับว่า มวลมหาประชาชน เชื่อมั่นในหลักการที่ คุ้มครองสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชน เราไม่ต้องการคุกคามสื่อมวลชนใดๆทั้งสิ้น <coughs> พวกเรา มีความประสงค์ ที่จะเห็นสื่อมวลชน ได้ทำหน้าที่ของตน ในการเสนอข่าว อย่างเป็นกลาง ไปตรงมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆ แต่อยากจะเรียนว่าการที่สถานีโทรทัศน์ <coughs> ปล่อยให้รัฐบาล ได้ใช้สถานีโทรทัศน์ของท่าน เป็นเครื่องมือ ในการโกหก บิดเบือนข้อเท็จจริงใส่ร้ายมวลมหาประชาชนอย่างต่อเนื่องนั้น สถานีโทรทัศน์ทั้งหลายจะต้องหาหนทางแก้ไขอย่าปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไป <coughs> ตัวอย่างเช่น กรณีที่ผมพูดเมื่อสักครู่ ยอมให้มีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจ และฟังเฉลิมพ้น โกหก บอกว่า มวลชนที่มาเป็นคนปากใต้ 80% เป็นคนกรุงเทพเพียง 20% แล้วก็ บอกว่าสุเทพต้องระวังจะถูกยิง100 นัดอะไรไอ้อย่างนี้สถานีโทรทัศน์ปล่อยเขาออกมาได้ยังไงอย่างนี้ต้องหยุด หรือกรณีที่ สุรพงษ์โตวิจักรชัยกุล หรือพลตำรวจตรีปิยะอุทาโย ออกมาโกหกใส่ร้ายประชาชนกรณีที่เกิดเหตุเมื่อวันที่ 26 ที่สนามกีฬาดินแดงอย่างนี้โทรทัศน์ก็ต้อง ปฏิบัติให้ถูกต้องอย่าให้คนเหล่านี้ใช้สถานีของท่านออกมาโกหกบิดเบือนข้อเท็จจริงใส่ร้ายประชาชนอีกต่อไป
ใส่ร้ายประชาชนไหมฮะ คือสรุปแล้วก็คือคุณสุเทพบอกว่าให้เสนอเฉพาะด้านดี
ที่ผมขำก็คือว่า สื่อมวลชนเนี่ย มันมีอะไรที่เหนือกว่าคนธรรมดาบ้าง นะฮะคือจะไม่คุกคามสื่อแต่ผมก็เห็นว่าพวกม็อบนี้มันก็คุกคามชีวิต ปกติของผมตลอดเวลา
ครับ
ทำไมสื่อมวลชนมันมีอะไรมากกว่าผมอ่ะ ผมไม่เข้าใจอ่ะคือในฐานะเป็นประชาชนคนหนึ่งนะคุณชูวัฒน์เป็นสื่อเนี่ย สื่อมันมีอะไรมากกว่าคนอื่นนะมันฉลาดกว่าคนอื่นหรือว่ามันเรียนเก่งกว่าคนอื่นหรือว่ามันรวยกว่าคนอื่นหรือว่ามันเกิดมาแล้ว มันแบบว่ามันมีสถานะพิเศษอะไรกว่าคนอื่นอะไรไง
ไม่ได้มีอะไรฐานะพิเศษกว่าคนอื่นนะแต่ว่าการคุ้มครองสื่อเนี่ยก็เป็นพื้นฐานของประชาธิปไตย
เออแต่ ไม่การประชาธิปไตยมันคุ้มครองมนุษย์ก่อนคุ้มครองสื่อถ้าสังคมที่มันคุ้มครองสื่อมันไม่คุ้มครองมนุษย์ที่เห็นต่างเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้แล้วคุณชูวัฒน์เป็นสื่อสมัยใหม่เนี่ยทุกคนเป็นสื่อไม่ใช่เหรอ
อืม
คือแบบเฮ้ยคุณ
ใช่
ยังจะแบบว่าคิดว่าต้องชมคุ้มครองสื่อเป็นพิเศษได้ยังไงอ่ะแล้วคนทั่วไปที่เขาจะมีชีวิตที่ลำบากยากเย็นกับไอ้สิ่งที่คุณจะทำอ่ะเขาคนเขาเห็นต่างจากคุณคุณไม่เห็นคุ้มครองคนที่เห็นต่างกับคุณเลย นะคือ
คือ
ผมรู้สึกว่าแบบเป็นเรื่องเศร้ามากเลยวิธีคิดแบบนี้อย่างเงี้ย
คำถามใหญ่คือที่มีกับสื่อเองต่างหากว่าสื่อมีเสรีภาพขนาดไหนมีเสรีภาพจากความกลัวไหมหรือว่า
อืม
คุณสามารถที่จะ ต่อต้านคุณสุเทพได้ไหมเนี่ยผมคิดว่าสื่อไม่มีเสรีภาพ ขนาดนั้น
เออ
ผมว่าคำถามใหญ่เนี่ยนะ
ซึ่งมันแปลว่าเขาไม่ได้ปกป้องสิทธิของประชาชนคนอื่นๆนอกจาก สิทธิของประชาชนที่เป็นมวลมหาประชาชนเท่านั้น
เออแล้วสื่อ สื่อจะมีสิทธิ์ที่จะเสนอความเห็นต่างไหม
อืม
การคุ้มครองสื่อที่สื่อมีสถานะที่ดีกว่าคนอื่นก็เพราะสื่อมีสิทธิ์ที่จะเห็นต่างจากคนเหล่านั้นไง
ครับ
ใช่ไหมแทนอย่างนี้ก็เห็นว่าสื่อไม่สามารถจะเห็นต่างจากคนเหล่านั้นได้เลยความจริงนี่ผูกติดอยู่กับคนกลุ่มนี้กลุ่มเดียวคือเป็นโรคจิตอยากจะเป็นอำนาจรัฐขนาดนั้นเลยอ่ะตัวเองก็ไม่ได้เลือกตั้งชนะมาด้วย
คือ
อืม
ผมไม่เข้าใจอ่ะ
แต่ผมชอบเวลาฟังคุณสุเทพพูดนะเวลาคุณสุเทพบอกว่าคุณสุเทพไม่เคยทำไอ้นั่นไม่เคยทำไอ้นี่เนี่ยเหมือนคุณสุเทพคิดว่าคนในประเทศนี้เป็นโรคความจำเสื่อม
เออ
ครับ
นะเวลาคุณสุเทพบอกว่าเราไม่ไปคุกคามสื่อเนี่ยผมคิดว่าการไปบุกช่อง3เป่านกบังคับคุณสรยุทธ์เป่านกหวีดนี่มัน100 ปีที่แล้วหรือเปล่าฮะ หรือการยกกองกำลังไปปิดไทย PBS ไปล้อมช่อง5ไปล้อมช่องนู้นช่องนี้เนี่ย 2,000 ปีที่แล้วเหรอครับ
ครับคือไม่ได้ต่างกับเลดการ์ดเลยฮะ
ครับ
ของจีนสมัยที่ปฏิวัติวัฒนธรรมแล้วก็คือก็ทำมาแต่ว่าจริงๆแล้วปัญหาเหล่านี้เนี่ยโอเคฮะในมันเห็นบรรยากาศของการคุกคามสื่อจริงแต่ว่าผมคิดว่าสื่อเองต่างหากที่คุกคามคนอื่นมาตลอดเวลา
อืม อืม
ที่ผ่านมาเนี่ยสื่อคุกคาม คน เอาเงี้ยคนที่เดินหน้าเลือกตั้งเนี่ยนะฮะสื่อก็วิพากษ์วิจารณ์แบบ
ครับ
ทั้งที่มันเป็นเรื่องปกป้องของสิทธิ์ของคนทั่วๆไปเนี่ยนะ
คือหลายๆเรื่องเวลามีความขัดแย้งทางการเมืองอย่างเช่นเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยเราเห็นว่าสื่อทำเหมือนกับว่าการต้องการให้มีการเลือกตั้งเนี่ยเป็นเรื่องผิดและเป็นแค่ขั้วทางการเมือง
ครับ
ทั้งที่การจะให้มีการเลือกตั้งเนี่ยเป็นเรื่องสิทธิตามรัฐธรรมนูญเป็นสิทธิตามกฎหมายเป็นทุกอย่างซึ่งมันเป็นแมนเดตเป็นพันธะหน้าที่ของพลเมืองในระบบประชาธิปไตยแต่ว่าด้วยการทำร้ายผู้มีสิทธิเลือกตั้งทางอ้อมแบบนี้สื่อทำให้เหมือนกับว่าคนที่อยากให้มีการเลือกตั้งเนี่ยเป็นเหมือนกับพวกคลั่งลัทธิแบบนึง นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สื่อในแง่หนึ่งทำร้ายสังคมอยู่ทางอ้อมด้วยเหมือนกันไงคือคุณทำให้ความเห็นที่แตกต่างทุกเรื่องเนี่ยมันดูเท่ากันหมดอยากให้มีการเลือกตั้งก็เป็นความเห็นหนึ่งอยากล้มการเลือกตั้งก็เป็นความเห็นหนึ่งอยากรัฐประหารก็เป็นความเห็นหนึ่งแล้วทุกความเห็นเนี่ยงดงามเท่ากัน
อืม